หนึ่งจุดเด่นของเขาเลย ผมจะบอกว่าถ้าใครซื้ออย่างผมต้นนี้นะ ถ้าใครซื้อเนี่ยก็คืออ่าความใบที่เขาเป็นเผือกเนี่ยนะฮะก็คือเขาจะไม่ช้ำน้ำแล้วพอเขาออกมาเป็นเผือกแบบนี้ใช่ไหมครับ หรือว่าลายขาวเยอะแบบเนี้ย สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ เราจะมาทำการเปลี่ยนกระถางเจ้าฟิโลเดนดรอนเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น ในส่วนของ จอร์จบรูโน่นะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ความนิยมอาจจะเป็นเขาเรียกว่าความนิยม น้อย หรืออาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จักมากเท่าไหร่นะครับ จะบอกว่าฟิโล จอร์ซบรูโน่ตัวนี้นะครับใครที่ปลูกไม้ด่างนะครับ แล้วประสบปัญหาเรื่องใบสีขาวนะครับ ที่เขามีการไหม้ช้ำนะครับ แล้วก็มันไม่สวยเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าฟิโล ตัวนี้นะครับสำหรับจอร์ซบรูโน่ตัวนี้นะครับ จะจบปัญหาเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับอีกอย่างหนึ่งณตอนนี้ค่าตัวของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงมากนักแล้ว แล้วเป็นไม้เลื้อยที่ปลูกง่ายตายยากนะครับหนึ่งจุดเด่นของเขาเลย ผมจะบอกว่า ถ้าใครซื้ออย่างผมต้นนี้นะ ถ้าใครซื้อเนี่ยก็คืออ่าความใบที่เขาเป็นเผือกเนี่ยนะฮะก็คือเขาจะไม่ช้ำน้ำแล้วพอเขาออกมาเป็นเผือกแบบนี้ใช่ไหมครับ หรือว่าลายขาวเยอะแบบเนี้ย อย่างตัวเนี้ยถ้าผมจะ ขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูนะ อันนี้คือเป็นเหมือนวากิวเนื้อวากิวใช่ไหมก่อนหน้าเขาจะเป็นเผือกเยอะ พอเราเลี้ยงเขาไปสักพักหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าสีความที่เป็นสีขาวเขาเนี่ยเขาจะค่อยๆสร้างสีเขียวขึ้นมา เพราะฉะนั้นหนึ่งเลยอาการที่ เราเจอกันสำหรับไม้เผือกเนี่ยก็คือใบเขาจะช้ำน้ำแล้วก็ไหม้ไปเนี่ยสำหรับเจ้าตัวนี้ตัดปัญหาไปได้เลยนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ อันนี้คือกระถางที่อยู่ในหกนิ้วเองนะ ทีนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนใส่ตะกร้าอันนี้ละตะกร้าตัวใหญ่นี่แหละ นะฮะ มาเดี๋ยวมาทำการเปลี่ยนกันเลยดีกว่า แล้วก็ มาดูวัสดุปลูกกันก่อนครับว่าวัสดุปลูกมีอะไรบ้างนะฮะเพื่อนๆนี่เอาแบบง่ายๆนะคล้ายๆกันเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าณตอนนี้ผมจะผสมอีกแบบหนึ่งแล้วกันเพอร"ลท์นะครับ ก็คือใช้หนึ่งส่วนมะพร้าวสับนะครับ สองส่วนนะฮะแล้วก็ดินหมักใบกัมปูหนึ่งส่วนเหมือนกันแต่นี้มันจะทับๆกันหน่อยอะเนาะ มีแค่นี้เองง่ายๆ บางคนไม่มีตรงนี้ก็ใช้มะพร้าวสับเพียวๆเลยก็ได้นะ ถ้าอยากประหยัดต้นทุน หรือใช้มะพร้าวสับกับเพอร์ไลท์สองอย่างประหยัดต้นทุนก็ได้ ส่วนตัวนี้ผมจะเอามาลองนะครับ รองพื้นเพื่อให้มันเป็นปุ๋ยอีกทีหนึ่งนะครับ มาสำหรับตัวนี้ก่อนอื่นเลยเหมือนทุกครั้งก็คือเราจะใช้งอกงามนะครับ ในการ ผสม ไปกับ ดินหมักใบก้ามปูของผมนะเพื่อนๆ ตากล้องรบกวนหยิบอันนี้หน่อยครับ มา เราจะผสม ผสมเพื่อหนึ่งเลยป้องกันเชื้อราอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ เขาจะช่วยให้ ไปกระตุ้นให้รากฝอย นะครับ ผลิตรากฝอยให้เยอะๆ เพื่อที่จะได้สร้าง เพื่อที่จะได้ดูดซับสารอาหารได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือจะช่วยเพิ่มสีสันเรื่องใบนะครับ นะเดี๋ยวผมจะผสมแค่นี้ก่อนนะ เหตุผลเพื่อ ผมจะรองพื้นอ่าทีนี้ผมจะใช้ นี่เปลี่ยนเป็นไซส์นี้ทีเดียวเลยนะครับ ตะกร้า อันนี้น่าจะประมาณไซส์สิบหกนิ้วมานะฮะเราก็จะรองพื้นด้วยโฟม เนื่องจากว่า ผมจะ เน้นเบาเพราะเพราะ อาจจะต้องเคลื่อนย้ายบ่อย นะครับ เราก็ใช้ท่อ พี วี ซี หนึ่งนิ้ว รองฐานเพื่อความหนักแน่นแล้วก็เพื่อความ ที่เขาจะได้ไม่ขยับไปมาอะไรได้มากนัก จะลองแบบนี้ โฟมก็อย่าดราม่ากัน นะครับ เพราะว่า มันเป็นวัสดุที่เรา เก็บมาจากถังขยะ <laughs> ถังขยะได้ แล้วเราอ่ะ ก็ประหยัดต้นทุน นะครับ ผมก็จะลาประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวมาดูนะว่าผมจะทำยังไง อ่า มาทีนี้เราก็จะใช้มะพร้าวสับนะครับ เหมือนเดิม รองพื้น กล้องเห็นไหมครับ ถ้ากล้องไม่เห็นกล้องขึ้นอย่างนี้เลยครับ มาอย่างนี้เลย รองพื้นเพื่อซับความชื้นก่อนนะครับเพื่อนๆ บางๆ ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อย นี่เราจะรองพื้นเท่านี้ แล้วทีนี้ เราก็จะเอา อ่า ดิน ดินหมักใบก้ามปูของเรา นะครับ โรย โรยหนึ่งชั้น นะไปแบบเร็วๆนะครับ แสงมันจะหมดไม่ใช่อะไร นะฮะ เราก็จะโรยด้วยปุ๋ยออสโมโคสประมาณสักครึ่งกำมือ เพื่อเป็นปุ๋ยชั้นสอง เหมือนที่เคยทำปกติ นะครับ ตามด้วย สตาร์เกิลจี กันแมลง เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยจะบอกว่า เยอะมาก มือหนักอีกแล้วผมอะ อะไรที่ใช้มะพร้าวสับเนี่ยควรใส่นะเพื่อนๆ จะบอกว่าควรใส่มากๆเลยครับ สูตรแบบนี้ผมจะบอกว่าผมใช้ก็คือผมปลูกนะ อย่างที่ผมปลูกเจ้า กล้องเห็นไหมเจ้าไอ้นู่นน่ะ พาริโซครับหนึ่งพาริโซนั่นน่ะ คือผมก็จะใช้สูตรนี้ที่ทำให้เพื่อนๆนะ ก็คือเขาจะค่อนข้างใบใหญ่ ได้เร็วนะครับ แล้วก็ จะ อยู่ได้นาน มาทีนี้เดี๋ยวเราจะผสม ตัวนี้ก่อนเลยครับ รอบนี้ผมจะผสมลอยๆนะ แล้วก็ ถ้าบางท่านยังข้องใจว่า เอ๊ะ เอ้า แล้วทำไม เอ่อ เสาผมอะไม่ ไม่ ไม่ ไม่ห่ออะไรเลย ก็เดี๋ยวผมจะมีทริคนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า ความขี้เกียจเป็นหลัก <laughs> ความขี้เกียจเป็นหลัก เขาอาจจะสับ ใช้เสาที่ ห่อด้วยมะพร้าวสับ หรือ อ่า มันจะมีเหมือน เหมือนผ้า ผ้าโฟม ผ้าอะไรสักอย่างนะ ที่เขาปลูกกันนะแล้วมาห่อ แต่ผมจะพลิก นิดนึง นะครับ พลิกนิดนึง แล้วก็ใส่ปุ๋ย สำหรับส่วนนี้นะครับ ออสโมโคส ประมาณสัก เกือบ เกือบกำมือผมอะ ภาพเร็วไปไหม <laughs> เร็วไปขออภัยด้วยนะ แสงมันน้อยจริงครับ เพราะมันมืดไปกว่านี้ เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยนี่ จอร์จบรูโน่ครับ จะบอกว่าใบเขา นะครับ เท่าที่ผมเคยเห็นกับตามานี่ มันจะสามารถยาวได้ถึงประมาณ แปดสิบ เซนนะ แต่เคยคุยกับพี่สราวุธเนี่ย เขาก็จะบอกว่า เขาเคยเห็นเมตรน่ะ ยาวได้ระดับเมตร ถ้าต้นใหญ่จริงๆอ่ะ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ นะครับ เจ้าตะเข่งเล็กอันนี้ ใบละยี่สิบห้าบาทนะเพื่อน เขาชอบชื้นก็จริงแต่เขาก็ไม่ได้ชอบแฉะมากนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะใช้เพอร์ไลท์เนี่ยค่อนข้าง เยอะหน่อย ลืมผสมไปหน่อย ลืมผสมสตาร์เกิลจีอันนี้ไป พอใช้เข่งใหญ่อะไรก็ จะบอกว่า เปลืองวัสดุจริง ทีนี้เราจะผสมน้ำก่อนนะครับ เราจะลดน้ำผมก็จะใช้เจ้า แอนติลา น้ำยากันลานะครับ ผสมไป แล้วก็ น้ำยาเร่งราก all in one ที่เพื่อนๆเคยถามนะครับ สมไปหน่อย ใช้มืออีกละ ขอแก้วหน่อย เดี๋ยวผมจะลดน้ำก่อนนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกว่า พอมันเป็นตะกร้าหรือกระถางใหญ่ๆเนี่ย เราลดทีเดียวเลยมันอาจจะไม่ทั่วถึง เพราะฉะนั้นเราก็จะลด ไปก่อน ครึ่งนึง นะครับ ให้มันมีความชื้น โอเค ผมจะใช้ประมาณนี้พอ ตอนแรกจะเอาเยอะกว่านี้นะ ไปประมาณเดี๋ยวไม่พอ ก็จะประมาณนี้ จะบอกว่ารากตัวนี้มันถือว่าค่อนข้าง โอเคแล้ว พื้นเขาไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะ ผมก็จะไม่รื้อมากสำหรับต้นนี้ เพราะว่า เขาไม่ค่อยมีปัญหา ถ้าเป็นแบบว่าต้นไหนที่มันมีใบ ใบช้ำใบเหี่ยว ยกนี้ก่อน กล้องเห็นชัดไหม ผมจะใช้แค่นี้ กล้องช่วยจับ นิดนึง ลืมเอากระมังมาลองอันนี้เลยอะ แล้วผมก็จะมีอันนี้สีขาวๆ ที่ผมบอกว่าผมขี้เกียจใช่ไหมผมก็จะ ก็อย่างนี้อีกทีนึง เดี๋ยวนะน่าจะไม่พอเดี๋ยวต้องไปเอามะพร้าวสับเพิ่มนะ มันเอากระมังมันเอากระมัง เรื่องมันกล้องปล่อยมันเรื่องภาพปล่อยมัน เดี๋ยวตัดออกได้ โอเคดูภาพโดยรวมถ่ายภาพโดยรวม อ่ะ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบง่ายๆนะครับง่ายๆสไตล์การปลูกฟิโลนะส่วนใหญ่ผมก็สูตรมันก็จะไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับเพียงแต่ว่า อันนี้เราขยับมาเป็นตะกร้าที่มันใหญ่หน่อยแล้วครับแล้วก็ฟิโลอย่างที่บอกเขาก็จะเน้นมะพร้าวสับเป็นหลักนะแล้วก็เน้นเรื่อง ออสโมโคสนะครับ ส่วนรากเนี่ยตัวนี้ดูแล้วผมเขา เขาต้องไปหาที่เกาะแน่เลยนะฮะแต่ผมก็จะตั้งไว้แล้วอันนี้ก็คือผมต้องดูก่อนว่าผมจะต่อท่อต่างหากไปหรือผมจะเอาไว้สั้นๆเนี่ยซื้อมาอีกอันนึงแล้วก็เสียบแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้าที่ผมใช้ตัว พี วี ซี ตัวนี้คือมันสามารถมีบล็อกต่อได้ไงซึ่งเราจะสามารถตัดท่อนท่อเนี่ย คือสวมข้อต่อว่าเราจะต่อเขายาวได้แค่ไหนเพราะก่อนหน้าผมปลูก อี พี อ่ะมันเป็นไม้ยาวๆใช่ไหมมันตัดต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้แบบนี้มันก็จะสามารถคุมความสูงได้ว่าเราต้องการให้มันสูงแค่ไหนแค่ไหนมันก็จะอาจจะ มันก็อาจจะเป็นเรื่องเสียแรงเยอะหน่อย เราต้องมานั่งตัดต่อท่อเนาะ แต่มันก็ไม่ต้องใช้ประกอบอะไร เพราะว่ามันสามารถเลือกความสูงความต่ำอะไรได้นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการเปลี่ยนนะครับกระถางเจ้า ฟิโลเดนดรอนนะครับ เจ้าจอร์ซบรูโน่นะครับ เป็นต้นไม้ที่ ด่างเผือกแต่ใบไม่ไหม้นะครับ ซึ่งจะบอกว่า เป็นต้นไม้ที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับหนึ่งเลยคนที่มีเวลาน้อย สองคนที่ ไม่ชอบนะครับ เรื่องใบช้ำใบไหม้ไม่อยากจะเห็นต้นไม้ของเราเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นใบช้ำใบไหม้เลยนะครับ เจ้า จอร์ซบรูโน่บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับ เราก็สามารถปลูกเลื้อยหรือว่าสามารถปลูกใส่กระถางให้มันดูสวยงามได้ แล้วเราก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับ อัตราการเติบโตของเขาเนี่ยจะบอกว่าเขาค่อนข้างโตดีนะครับ เราก็ ผมได้มาเนี่ยรู้สึกจะสามใบนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยฮะสามใบก็เขาจะเขาก็ยังไม่ทิ้งใบเลยนะ ตั้งแต่ใบแรกเนี่ยครับเขาก็ยังไม่ทิ้งใบเลย เขาก็ยังโอเค เป็นไม้ใบด่างที่มีความทนทานพอสมควร ซึ่งเหมาะแก่เพื่อนๆนะครับ ที่ไม่ค่อยมีเวลามากนักนะ ก็จะประมาณนี้เอาแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ ส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับ ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับ ก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อย แต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อย ก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่าน แล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับ รบกวนนะครับ แอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆน่ะทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไร แล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ